สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรพันธ์ พรหมฉลวยครับเป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีครับและอีกหนึ่งตำแหน่งครับผมเป็นประธานศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีสมุทรปราการครับช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยผมได้รับผิดชอบนะครับในโครงการ ยู ทู ที ในตำบลคลองด่านหลังจากนั้นเนี่ยผมกับอาจารย์ที่เป็นทีมงานด้วยกันเนี่ยนะครับก็ได้คุยกันนะครับแล้วเราก็อยากที่จะลงมาพัฒนาร่วมกับทางชุมชนเราก็ได้เข้ามาพบกับพี่นกเอี้ยง
ไม่ได้ติดต่อใครอาจารย์เจเดินเข้ามาหาเราเอง ไม่รู้จักใครในราชภัฏเนี่ยอาจารย์เจท่านแรกที่มาเข้ามาที่นี่ ตอนแรกแรกเลยที่อนามัยยังไม่สร้างเราสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ของสมุนไพรทำมากับกลุ่มของอสมแล้วก็ตัวของอนามัย ประสบความสำเร็จแล้วเรียบร้อย
ต้องบอกว่าตัวของพี่นกเอี้ยงเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับหลายๆชุมชนก็จะพูดถึงพี่นกเอี้ยงอยู่บ่อยๆนะครับแล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะพี่นกเอี้ยงเป็นใครนะครับแล้วมาทำศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกสมุนไพรอย่างไรได้บ้างและที่สำคัญ keyword สำคัญที่ทำให้เรามีความสนใจในตัวพี่นกเอี้ยงคือบอกว่าศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของพี่นกเอี้ยงแต่พี่นกเอี้ยงใช้งบประมาณส่วนตัวของท่านเองเนี่ยมาพัฒนาศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับเป็นที่มาที่ไปในการหาตัวพี่นกเอี้ยงแล้ววันนั้นเนี่ยก็มีโอกาสในการลงมาพื้นที่แห่งนี้นะครับจึงเห็นสภาพที่มันเสื่อมโทรมรวมถึงตัวพี่นกเอี้ยงเองเนี่ยก็ได้เล่านะครับความหลังว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไรของการเริ่มต้นของศูนย์เรียนรู้แห่งนี้รวมถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น
พูดความจริงเลยนะ คือตรงนี้เป็นเงินส่วนตัวทั้งหมดในการทำ ทีเนี้ยมันเกิดวิกฤตของโควิด กับการขยายถนน คือโควิดเนี่ยทั้งหมดล่มสลายหมดเลย ทุกคนกลัวไม่มีใครเข้ามาในนี้อีกเลย ทิ้งต้นไม้ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยสูญสลายหมดเลย
เมื่อได้ฟังปัญหาแล้วเนี่ยทางผมเองในฐานะที่เป็นคนของราชภัฏนะครับต้องบอกว่าราชภัฏเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับเป็นคนของพระราชาเป็นข้าของแผ่นดินดังนั้นปัญหาเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปเข้าสู่กระบวนการในการวิเคราะห์ร่วมกันกับทีมงานสิ่งแรกที่ได้ทำก็คือเราเอาปัญหาทั้งหมดเหล่านี้นะครับมากางให้เห็นว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับแล้วมันมีแนวทางไหนบ้างในการที่จะเข้ามาช่วยหนุนเสริมนะครับให้กับกลุ่มพี่นกเอี้ยงเนี่ยไปสู่ความสำเร็จที่ทางกลุ่มได้ตั้งเป้าหมายไว้
พออาจารย์เจเริ่มเข้ามาตรงนี้คือเริ่มต้นใหม่นับหนึ่งใหม่เลยนะคะ ก็มาพูดคุยกันถามปัญหาเศรษฐกิจของชุมชนด้วยอะไรด้วยความต้องการที่ชาวบ้านที่นี่ขาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คุยกับอาจารย์เจอาจารย์เจก็ เหมือนฟังปัญหาแล้วไม่ได้หนีไป ก็กลับมาหาเราอีก ก็คือ ทำไมเราต้องดูแลต่อไป เราป่วย ป่วยเป็นมะเร็งรังไข่ แล้วก็สัญญาตัวเองว่า ถ้าฉันรอดมาได้นะ ฉันจะทำให้สุดกำลัง คือสุดกำลังที่เรามีอ่ะ แล้วทีเนี้ยมัน มันเหมือนสุดกำลังของเรามีแค่ไหน พออาจารย์เข้ามาก็เริ่มเปิดที่จะให้คนอื่นเข้ามาช่วย
เริ่มแรกนะครับเราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไข รวมถึงแนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมาเป็นแนวทางมาเป็นแผนที่สำคัญของการขับเคลื่อนศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้นะครับโดยกระบวนการแรกเนี่ยเราได้ลงมาพื้นที่โดยการเริ่มจากการมาวางแผนปรับกระบวนผังทั้งหมดของแปลงสมุนไพรแห่งนี้นะครับว่าณจุดไหนตำแหน่งไหนเนี่ยเราจะมีการวางหรือว่าการปลูกสมุนไพรอย่างไรบ้าง มีหลาย ๆ หน่วยงานเข้ามาร่วมนะครับทั้งราชภัฏธนบุรีเองทางกลุ่มประชาชนของตำบลคลองด่านหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการนะครับ
เดิมอะเฮียปุ้ยเฮียปุ้ยก็คือเป็นน้องชายของพี่โขงนะนกเอี้ยงจะเรียกว่าเฮียปุ้ยเฮียปุ้ยเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยถ้าเฮียปุ้ยอยู่เนี่ยนกเอี้ยงจะไม่จะไม่ลำบากขนาดนี้ ตอนนี้ก็ขอเชิญชวนให้พี่โขงเข้ามาช่วยด้วย ก็ก็เข้ามา แล้วก็บอกนกเอี้ยงว่าพี่อะอายุมากแล้ว เพราะตอนนี้อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีนะ แต่นกเอี้ยงก็บอกว่า ไม่เป็นไร ไม่จำเป็นจะต้องออกแรง ออกอย่างอื่นก็ได้ ออกความคิดหรือออกกำลังทรัพย์ก็ได้ อ่า ก็ยินดีเข้ามาค่ะ
เราก็เห็นว่านกเอี้ยงเนี่ยเขาเป็นบุคคลที่น่าจะเข้ามาช่วยเหลือเอ่อเราก็เลยเสนอตัวที่จะเข้ามาช่วยในตรงนี้ค่ะ ในตรงนี้ก็คือในสวนสมุนไพรตรงนี้แรกเริ่มเลยเนี่ยจะไม่มีต้นไม้งอกงามอะไรเจริญเติบโตมากมายขนาดนี้ ทีนี้การช่วยเหลือตรงนี้มันมีทั้งช่วยด้วยแรงกำลังกายและกำลังใจแล้วก็ทุนทรัพย์ก็คืออะไรที่ที่เราช่วยได้ เอ่อเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะ
จากนั้นเมื่อเราวางแผนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ได้มีการเริ่มที่จะลงมือนะครับต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ผมเองเนี่ยได้มีโอกาสในการรับผิดชอบเราเรียกว่าเป็นงบประมาณตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับส่งเสริมสุขภาวะที่ดีด้วยตั้งแต่เรื่องของการปลูกสมุนไพรนะครับการบริหารจัดการแปลงหรือแม้กระทั่งโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่อยอดสมุนไพรเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับเป็นสบู่เป็นสเปรย์นะครับหรือแม้กระทั่งการใช้สมุนไพรในชุมชนเนี่ยไปสู่การต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเช่นการทำผ้ามัดย้อมนะครับหรือว่าการทำเป็นขนมอาหารต่างๆเนี่ยก็เป็นการต่อยอดเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในตำบลคลองด่านได้ครับ
หลังจากมีสวนแล้วเนี่ยแล้วได้ทางราชภัฏนำโดยอาจารย์เจเนี่ยมาสนับสนุนเนี่ยผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้ว เยาวชนหรือคนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยก็อยากจะเดินเข้ามานะครับเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้นไม้เนี่ยมันก็ต้องใช้อายุในสมาชิกเนี่ยก็อายุมากขึ้นเนี่ยถ้าเราสามารถดึงคนกลุ่มเหล่านั้นมาได้แล้วเข้ามาช่วยงานได้ผมคิดว่าในระยะยาวเนี่ยสวนสมุนไพรเนี่ยเราสามารถขับเคลื่อนได้ต่อไปเรื่อยๆครับ
พอใจมาก บางคนคนร้อยคนสามคนหรือสี่คนที่ได้อาชีพกลับไป อันนั้นเราก็ภูมิใจแล้ว ไม่ใช่เยินยออาจารย์เจนะคะ คือแนวทางที่เราพอเราคุยปัญหา อาจารย์เจจะแก้ปัญหาให้เราได้ทุกปัญหาที่มองอยู่ทุกวันเนี้ยสองปี เป็นเพราะอาจารย์เจกับทีมราชภัฏที่ทำให้เรารวมทุกอย่างเข้ามาเป็นมวลเดียวได้
ต้องบอกว่าภาพอนาคตนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญเป้าหมายสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวราชภัฏธนบุรีหรือว่าไม่ได้อยู่ที่ตัวผมนะสุดท้ายแล้วต้องกลับไปคุยกับพี่นกเอี้ยงและคุยกับพี่ๆคลองด่านว่าทุกท่านเนี่ยอยากเห็นภาพศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ยไปในทิศทางไหนนะครับทุกท่านเนี่ยอยากให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เนี่ยกลายเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้สำหรับคนทุกคนในการสร้างโอกาสเพื่อความเท่าเทียมในการมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ครับ
ก็ส่วนใหญ่จะได้จากอาจารย์เจเนี่ยแหละ ที่นำคณะมามามาร่วมมาสอนทำนู่นทำนี่จนเราได้รับความรู้มากมาย
ก็ขอขอบคุณอาจารย์เจนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้ความรู้กับศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงสมุนไพรใกล้บ้านของเรา ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าทิ้งศูนย์นี้นะคะ อยู่ไปนานๆ ถึงจะไปที่อื่นเป็นใหญ่เป็นโตที่อื่นก็ขอให้อย่าทิ้งที่นี่ค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะครับคณะผู้บริหารทุกท่านที่ทำให้ผมได้มีโอกาสในการทำงานเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นขอบคุณพี่ๆตำบลคลองด่านขอบคุณพี่นกเอี้ยงที่ให้ความร่วมมือและการมีส่วนร่วมในการให้ผมเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ จนสำเร็จได้ณวันนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านอย่างใจจริงครับขอบคุณครับ